ทักทายยามเที่ยงครับ บรรยากาศก็กำลัง นอนเพิ่งตื่นครับ เลยเดินมา รับอากาศบริสุทธิ์ยามเที่ยงครับ กับบรรยากาศคลองหลังบ้านครับ มาดู ต้น ผักครับ ต้นมะแฟงครับ มาดู บรรยากาศคลองหลังบ้านครับเพื่อนๆครับ ดูต้นไม้กอไผ่ เขียวๆบรรยากาศร่มรื่นครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศติดชายคลองครับ นะครับเพื่อนๆบรรยากาศก็จะดูร่มรื่นครับ คลองหลังบ้านครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไก่ก็กำลังขัน บรรยากาศดีครับบรรยากาศร่มรื่นครับ คลองหลังบ้านครับมีต้นมะม่วงมี ต้นมะขามมีกอไผ่ครับนะครับเพื่อนๆพาเดินชมดู หน่อห้องหน่อไม้กันครับ ไก่ก็กำลังขันอยู่เลยครับ ดูหน่อไม้กันครับ ก็มีอยู่ครับ ครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนตกครับหน่อไม้ก็พอมีให้หากินอยู่ครับ บรรยากาศ หลังบ้านครับ ก็จะดูร่มรื่นหน่อยครับเพื่อนๆบรรยากาศดีๆครับวันนี้ พาเพื่อนๆเดินชม หน่อไม้ก่อนครับเพื่อนๆ นี่ครับหน่อไม้ครับ นี่ครับหน่อหนึ่งครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับหน่อไม้ก็มีให้หากินเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ มีอยู่สามหน่อสี่หน่อ ครับเอาไว้แกงแซ่บๆครับแซ่บๆไว้แกงไว้ผัดกับ หน่อไม้หลังบ้านครับ